สวัสดีครับผมแม่พี่น้องผู้ติดตามช่อง กอบควายงามร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องมื้อนี้กอบควายงามร้อยเอ็ดก็มาเปิดควายหน้าคอกเจ้าของนะครับพี่น้องเนาะมีควายแม่ใหญ่ๆสามตัวเด้อพี่น้องเด้อมาเปิดแบ่งนะครับพี่น้องไป ชมตัวแรกก็ได้นะครับพี่น้องเนาะว่าควายตัวนี้ทองพอใด สูงเท่าไหร่นะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับถามแฟนผมนะครับว่าควายตัวนี้ทองพอใดนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ควายตัวนี้ทองก็พอใดเนาะครับเนี่ย
ท้องก็พอเบิ่มพันล้านจ้ะ
ทองเบิ่มพันล้านนะครับเนาะ โอ้ของเงียบงามเลยพี่น้องเลยมึงเนี่ย นี่แหละครับของเงียบงามนะครับพี่น้อง ทองก็พอเบิ่มพันล้านนะครับ สูงเท่าไหร่เนาะครับกล้วยนี่ครับ
สูงร้อยสี่สิบสองจ้า
สูงร้อยสี่สิบสองนะครับพี่น้องป้าดมาเลยครับพี่น้องเอ้ยบักเผาพี่น้องย้อนตัวสวยกับบักเผายังไงเลยพี่น้องแข้งขาหนาดีนะพี่น้องเด้อป้าดของเงียบงามเลยพี่น้องมีอัตลักษณ์กล้วยไทยชัดเจนนะครับเนาะ เขาเพิ่นซ่อนเปิดกวางสวยนะครับพี่น้องป้าตากระแต้มด้วยพี่น้องแก้มกระจำนะครับเนาะ สวยงามนะพี่น้องเอ้ยหมูเผาเลยครับพี่น้องไอ้ตัวนี้ ทองในจักเดือนเนาะครับพี่ครับ
ท้องในหกเดือนจ้า
ทองหกเดือนกับเบิ่มพันล้านนะครับเนาะ
จ้า
มีใบมีหลอดครบบ่ครับนี่
ครบจ้า
มีใบมีหลอดครบเด้อพี่น้องป้าดของเงียบงามเด้อพี่น้องมื้อนี้ครับ สูงร้อยสี่สิบสองบวกบ่ครับเป็นบ่
สูงร้อยสี่สิบสองค่ะ
สูงร้อยสี่สิบสองบวกเด้อพี่น้องสาวทองแรกฟันแท้จักคู่ครับนี่
คู่หนึ่งค่ะ
ฟันแท้หนึ่งคู่นะครับพี่น้องป้าดของเงียบงามเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับ ของใหญ่ๆสวยๆเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับ ของเงียบงามเด้อพี่น้องเอ้ยของเงียบงามครับพี่น้องเอ้ย ฟันแท้หนึ่งคู่ท้องกับพ่อบึ้มพันล้านนะครับพี่น้อง สนจิตสนใจเดี๋ยวผมจะไปถามเบอร์โทรให้นะครับเนาะ ของเงียบงามเด้อพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมจะไปถามเพิ่นนะครับเนาะ ว่าควายเปิดเท่าไหร่ เอาเปิดไปจักบาทเนาะครับนี่ครับ
แสนสี่หมื่นห้าพันจ้า
แสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับพี่น้องป้าดควายจังสี่เปิดแสนสี่หมื่นห้าพันบาทพี่น้องเอ้ยเนี่ย เขาข้อดีพี่น้องหลังปลาบูข้อปลาเข็งนะครับพี่น้องเอ้ยเนี่ยครับควายไหมครับ ควายหลังปลาบูข้อปลาเข็งนะพี่น้องเอ้ยของงามๆเด้อพี่น้องเพิ่นเปิดไปแสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับพี่น้อง สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามมันนี้นะครับพี่น้องเอ้ยมันเนี่ย ถ่ายบอกสมโอตัดเลยครับพวกนี้ครับ ถ่ายไงเลยพี่น้องถ่ายเปิดกว้างสวยนะครับพวกนี้ป้าดถ่ายบอกไงเลยครับ ถ่ายบอกไงเลยครับพวกนี้ ถ่ายบอกสมโอตัดนะครับเนาะ เอามาเนี่ย ป้าดของไงๆพี่น้องเอ้ยเอาขอเบอร์โทรเลยครับบัดนี้
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สองห้าเก้า
สองห้าเก้า
สามสามสองเจ็ดค่ะ
สามสามสองเจ็ดนะครับเนาะ
จ้า
สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามมันนี้นะครับเด้อ พี่น้องเอ้ย เอาไปเบิ้งตัวที่สองผลต่อนะครับเนาะพี่น้องเนาะ เอาละครับพี่น้องวันนี้มาเบิ้งตัวที่สองผลต่อนะครับป๊าดตัวนี้พี่น้อง ไปได้มาใส่ครับคือใหญ่ใหญ่เนี่ยครับตัวนี้ครับ โอ้ของใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้องเออมันเนี่ยถ่ายไหมครับพี่น้องเพราะมันโอ่งแดงครับพี่น้องเออมันเนี่ยเฮ้ยใกล้ออกตัวนี้ครับนี่ โอ้ครับมันเนี่ยครับนี่ครับ ถ่ายไงเลยพี่น้องเอ้ยบอก ลึบบึงเลยครับพี่น้อง มันจะไปถามมันนะครับเรากล้วยตัวนี้ทองพอไรนะครับพี่น้องสูงเท่าไรนะครับเนาะ เอา วันนี้แม่ที่สองนี่ทองก็พอไรเนาะครับนี่ครับ
พ่อก็พอบิ๊กอุทัยจ้า
ทองก็พออยู่ไทยจักเดือนแล้วครับนี่
เก้าเดือนค่ะ
แม่งทองเก่าเดือนแล้วพี่น้องเอ้ยอีก สองเดือนนะพี่น้องเนาะเอาไปรุ่นเอาเป็นตัวผู้ตัวแม่ได้พี่น้องป๊าดพี่น้องพวกนี้ครับ ตาแต้มดีนะครับเนาะ
ตาแต้มดีจ้า
ตาแต้มแจ่มจำเบิ้งบักเผาได้พี่น้องเอ้ยย้อนตัวสวยอยู่ครับมันนี่ป๊าดแข้งหน้าแข้งหลังดีนะพี่น้องเอ้ยมันนี่ครับ สุดจัดประหลัดบอกเลยครับตัวนี้ครับบ่ผิดหวังนะพี่น้องเบิ้งนะครับผมจะยืนในเบิ้งงามอีกทีนึงนะครับเนาะ ป๊าดครับพี่น้องเอ้ยสุดจัดประหลัดบอกเลยครับเนี่ย ของเยี่ยมงามพี่น้องเอ้ย ป๊าดไปหามาใส่ครับก็ได้ตัวนี้ครับแต่ครับไข่กล้วยนี่ไหมป๊าดครับ นี่แหละครับกล้วยตัวเยี่ยมงามนะพี่น้องเอ้ยสนจิตสนใจกะ โทรเข้ามาสอบถามมาเลยนะครับเนาะ ได้ลูกมาแล้วจากโตครับนี่
ตัวที่สองในท้องจ้า
ตัวที่สองในท้องนะพี่น้องท้องก็พอบีกุไทยนะครับพี่น้องป้านมลงเด้อพี่น้องเอ้ยเก้าเดือนแล้วครับพี่น้องผมจะว่านี่แหละครับ เอาไปรุ่นเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ของเงียบงามนะครับเนาะ บาดนี้มาฟังราคาเด้อพี่น้อง เปิดไว้ราคาหลายปานใดเนาะครับนี่ครับ
แสนหกหมื่นค่ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยองค์ใหญ่เปิดไปแสนหกหมื่นมาครับพี่น้องต่อรองไหนบ่ครับนี่
ต่อรองหน่อยค่ะ
ควายอยู่ไสเนาะครับนี่ครับนี่
ควายอยู่บ้านหนองบอนค่ะตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดจ้า
แม่งครับพี่น้องเปิดไปแสนหกแล้วครับพี่น้องของเงี้ยอ่างเด้อพี่น้องป้าหมูเผาเด้อพี่น้องเอ้ย ของเงี้ยอ่าง งามเลยพี่น้องมึงเนี่ยครับ ควายสูงเท่าไหร่เนาะครับนี่
สูงร้อยสี่สิบห้าค่ะ
สูงร้อยสี่สิบห้าแล้วพี่น้องของเงี้ยอ่างเนาะครับพี่น้องป้าด งามบักงามเนี่ยเด้อพี่น้องเลย สุดจัดประหลัดดอกเด้อครับพี่น้อง เอามานี่ เปิดไปแสนหกหมื่นมานะครับพี่น้องเอ้ยของเงียบงามพี่น้องเอ้ย ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งแล้วครับพี่น้อง ป๊าดงามบักงามเนี่ยพี่น้องตัวนี้บ่ผิดหวังเด้อพี่น้องผู้ที่เอาไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับเนาะผมบอกว่าตัวนี้เพิ่นเปิดบ่แพงนี่ครับพี่น้องเปิดไปแสนหกหมื่น ต่อรองได้อีกต่างหากนะครับป๊าดใหญ่ใหญ่เนี่ยครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งกล้วยนี่ครับ สูงร้อยสี่สิบห้าทองก็พอบีกุไทยอีกต่างหากนะครับป๊าดใหญ่สีดอกเหล้างามเด้อพี่น้องกล้วยครับ เพิ่นได้กล้วยมามีตัวเงียบงามนะครับพี่น้องป๊าดสุดยอดครับเอาขอเบอร์โทรทีมไทยนะครับบัดนี้
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สองห้าเก้า
สองห้าเก้า
สองสามสองเจ็ดจ้า
สองสามสองเจ็ดนะครับพี่น้องเนาะโทรเข้ามาสอบถามเลยนะครับเด้อช่องกอบกล้วยงามร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง โอ้ของเงียบงามนะพี่น้องเนาะ เอาไปเบิ้งตัวที่สามเพิ่นต่อครับนี่นะครับมาเบิ้งแม่สุดท้ายของเพิ่นนะครับเนาะตัวนี้ก็ใหญ่คือกันเด้อพี่น้องเป็นกล้วยสีดำปึดเลยพี่น้องเป็นเป็นโมลานะครับพี่น้องเด้อนี่ นี่นะครับ เราจะไปถามนะครับว่าตัวนี้ท้องก็พอไรเด้อพี่น้องตัวที่สามนะครับตัวสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่กำลังสนจิตสนใจอยากหาแม่พันธุ์แม่บอกนะครับใส่ใหญ่ๆอ่างๆนะครับพี่น้องโอ้ตัวนี้แม่ครับมีของดีนะครับตัวนี้เห็นบ่
จ้า
มีตาแต้มนะครับเนาะ
จ้า
ตาแต้มแจ่มจำเด้อพี่น้องเอิกดาวเผาไงคือตัวหันนะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้สูงเท่าไหร่เนาะครับนี่
สูงร้อยสี่สิบสามค่ะ
สูงร้อยสี่สิบสามนะครับพี่น้องทองก็พอไรเนาะครับ
พอก็พอจะไม่จ้า
ทองก็พอจะไม่จักเดือนแล้วครับนี่
เก้าเดือนค่ะ
ทองเก้าเดือนนะครับเนาะ สุดจัดประหลัดบอกเลยครับตัวนี้ครับป๊าดงามๆเลยพี่น้องเลย ของเงอ่างนะครับเอาจุงยางคนมึงเฮามันจับอะไรกันจุงยางคนมึงน้อยครับ จุงยางน้อยเฮาจุงยางก้นรอบตัวคนมึงน้อยนะ โอ้ตัวนี้ก็อ่างดีเด้อพี่น้องเอ้ยไก่ออกก็เด้อครับทองเก้าเดือนกันเด้อพี่น้องนมลงเด้อครับพวกนี้ผมครับ นี่นะครับ ของเงอ่างนะครับป๊าดครับพี่น้องเอ้ย โอ้ข้อไงเด้อพี่น้องเขาข้อดีหลังปลาบูข้อปลาเข็งเด้อพี่น้องเอาเปิดไปราคาไหนครับตัวนี้ครับ
แสนสามหมื่นห้าพันจ้า
เปิดไปแสนสามหมื่นห้าพันนาะครับพี่น้องป๊าดของใหญ่ๆเด้อพี่น้องเพิ่นมีแต่เปิดราคาถูกๆเลยครับมื้อนี้ครับ กล้วยสามตัวเปิดประเทิงสองแสนตัวเด้อพี่น้องเอ้ยเขามาชมมาเด้อครับกล้วยอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องของเงี้ยงามๆนะครับพี่น้องเปิดไว้ที่หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทนะครับตัวที่สองตัวแรกเพิ่นเปิดไปแสนสี่หมื่นนะครับเนาะ สุดยอดเลยครับตัวนี้ครับป๊าดกล้วยสามตัวมีแต่ใหญ่ๆเด้อพี่น้องเขามาชมตัวจริงเลยครับเด้อนี่ครับตัวนี้เพิ่นเปิดไปแสนสามหมื่นห้าพันนะครับพี่น้องป๊าดมานี่ครับ เอาขอเบอร์โทรทีมไทยได้ครับวันนี้
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สองห้าเก้า
สองห้าเก้า
สามสามสองเจ็ดจ้า
สามสามสองเจ็ดนะครับพี่น้องกล้วยอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องกอบกล้วยงามร้อยเอ็ดนี่เด้อครับพี่น้องเพื่อได้เป็นกำลังใจผมหากล้วยแม่ลูกแม่ทองแม่สาวงามๆมาฝากพี่ฝากน้องสิครับพี่น้อง ของเงียบงามเด้อพี่น้องเด้อมีสามตัวนะครับเขามาเรียกของผมนะครับเด้อสนจิตสนใจก็โทรเขามาสอบถามเลยนะครับเนาะ ศูนย์แปดสาม สองห้าเก้า สามสามสองเจ็ดนะครับพี่น้องป้าดของเงียงอ่างพี่น้องเอ้ยบ่ผิดหวังหรอกครับ ผู้ที่กำลังหากล้วยแม่บอกไปเขาคอกนะครับพี่น้องเนาะ ของงามๆนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ